สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็พาพี่ใหญ่อาบน้ำก่อนนะครับผม วันนี้ก็จะ ใส่ชุดใหม่ของพี่ใหญ่ให้ทีได้ชมกันครับว่าจะหล่อแค่ไหนนะครับผม อาบน้ำก่อนพี่ใหญ่โอ้ย
อาบน้ำก่อนพ่อใหญ่อาบน้ำก่อนจะได้ใส่ชุดใหม่ สวยๆ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าชุดใหม่ของพ่อใหญ่ ถ้าพ่อใหญ่ได้ใส่แล้วจะหล่อแค่ไหน ตอนนี้ก็ให้พ่อใหญ่อาบน้ำก่อนค่ะ อาบน้ำหรือยืนหลับเนาะนั่นพ่อใหญ่ ต้องขัด งาด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้พ่อใหญ่ก็จะได้ใส่ปลอกงาของ FC นะคะ ที่ท่าน
ส่งมาให้ครับ
ตั้งใจค่ะ ตั้งใจมาก ท่านบอกว่าท่านมีความตั้งใจมากค่ะ ที่ ทำให้พ่อใหญ่ได้ใส่ ก็ท่านก็ส่งมาให้หลายเชือกนะคะ ที่เคยเปิดกล่อง
ครับ
นี่นะคะ
ค่ะ
ชุดใหม่ของพ่อใหญ่ค่ะ
ตอนนี้ก็ให้คุณพ่อค่ะ ใส่ พรมนะคะ ที่หลังของพ่อใหญ่ก่อนค่ะ เพราะว่า เวลาที่เรา แต่งชุดก็จะใส่ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานกับคุณพ่อก็จะช่วยกันนะคะ แต่งตัวให้พ่อใหญ่ แล้วก็จะให้น้องคิมออมค่ะ
ถือกล้องค่ะ
ถือกล้องค่ะ ถือนิ่งๆนะคะคิมออม
ค่ะ
แล้วเสร็จยังครับ ผมเสร็จยังครับ
อ้าวมาเลยค่ะ ตากล้องค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยแต่งตัวให้พ่อใหญ่ พ่อจะใส่ครบหรือยัง
ครบแล้วครับ
ครบแล้วนะคะ มาเลยมือกล้อง อ่ะคิมออมมาถือเลยลูก
ไม่ใช่เขาบอกนายจุ๊บบอก
นี่ก็จะเป็น ชุดตัวนะคะ ใส่ตัว ชุดตัวถูกไหม เห็นไหมเห็นไหม
เห็นค่ะ
แถมแถมด้วยคิมออม
นี่มันถึงจะเห็นหมด
แถมแถมหรือยังคะ
แถมแถมค่ะ
แทมแทมแถมแทมแทม
แถมแถมค่ะ
อะไรไหมโอ้ยจุ่มดิ
ยังไงนะ โอ้ยพ่อใหญ่ยืนตามก็จับไม่ได้เนาะ
สีอะไรเขาเรียกสีอะไรจ๊ะ
สีอะไรคะตากล้อง
สีอะไรจ๊ะ ตากล้องมาไม่บอกตอนนี้พ่อใหญ่กำลังแต่งชุดสีอะไรจ๊ะ
เอาได้ยัง
สีอะไรคะ
ถูกไหม
เอา
โอ้ไม่รู้จักสีอีก
ต้อง
ค่ะฮัลโหล
สีอะไรคะ สีตอง
หน่อยให้
เขียนปวนเนาะ สีเหลืองทองนะคะ
สีเหลืองทอง
ชมพูค่ะ
เบาๆเอา
โตแล้วด้วย
เนี่ย
ว่าเอ็นกัน
ตู้นะไป
ไปไอ้ว่ามาแล้วไอ้นก มันไม่ใช่ว่า เรา ก็ไปที่จริงเองเรื่องพวกแต่ไอ้ไทยเราว่าอุ้ย ไอ้โอ้ยนี่มันโอ้ยจังไอ้โอนข้าง คนเขาโอน
ได้ชุดสวยแล้วตอนนี้ก็หาเจ้าภาพครับ
ช่วงนี้เป็นงานหา
หาเจ้าภาพยังได้เลยครับผม
อันนี้เป็นช่วงงานหา เจ้าภาพยังไม่เจอ
เอา
ต่อไปก็จะ
ใส่ พันหน้า
ตัดหน้าค่ะของพ่อใหญ่นะคะ เป็นชุด สีเดียวกันหมดนะคะ
สำหรับเจ้าภาพที่จะจัดงานนะครับ
เอาหันมาทางนี้หน่อยพ่อใหญ่หันข้างมาทางนี้หน่อย
เอา
มองหาช้าง จะไปร่วมงานนะครับติดต่อมาที่คิมอ้อ <laughs> นั่งนานไม่ได้ลุกขึ้นมาหน้ามืด
เอา เล่น หน้านู้นหน่อยเอา เล่นหน่อยให้พี่ก็ชมหน่อยโอ้ย โอ้ย พอดีไหมเป็นยังไง
สวัสดีไหมคะคิมอม
พอดีค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น ชุด ผ้าใส่หัวให้กับพ่อใหญ่นะคะ
เล่น เอา
นอนไปได้
สวยไหมคะ
ทำไมถึงถามมาสวยไหมครับ แสดงว่า
ตากล้องของเราก็
แต่กล้องของเรามีแต่หัวเราะอย่างเดียวนะครับผม
เอาลงมาอีกค่ะ
ดีนะ
พ่อใหญ่ต้องหล่อแน่ๆเลย
คืนอันนี้ให้สั่ง
ฮะ
ไปชุดเปลี่ยนก็เป็นคืนนั้นให้ตั้มตั้งห้างย่อยคนละตั้ม ย่อยอยู่คนละ อ๋อไม่ต้องการจะไปหานอนพักผ่อนก่อนง่วงแล้ว
ต่อไปก็จะ ใส่
อะไรครับ ใส่ถุงเท้า
ถุงเท้านะคะปอกขาให้กับพ่อใหญ่ค่ะ
ขา เอา
เดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยว
นิ่งนิ่งนิ่งเอา
อ้าวเดี๋ยวค่ะโอ๊ะ ไปอะไรไม่ได้ถอดนี่เดี๋ยวแป๊บนึง รีบค่ะรีบค่ะกลัวพ่อใหญ่ไม่หล่อ
ครับ
ตื่นเต้นกว่าพ่อใหญ่ค่ะ
ตื่นเต้นครับผม หล่อมากเลยพ่อใหญ่
ติดต่อพ่อใหญ่ พลายทองเงิน ในงานพิธีมงคลต่างๆได้นะคะทีมงานหนุ่มเสกค่ะ
ครับ
โอ้โหพ่อใหญ่
หล่อ
ได้
หล่อมากเลยค่ะ
รองเท้าหล่อเอ้ย เพราะว่าชุดเก่าของพ่อใหญ่ก็5 ปีแล้วนะคะ
ครับ
พ่อใหญ่เพิ่งจะได้ชุดใหม่นะคะ
ชุดใหม่นี่ก็ทำสุดฝีมือครับผมในบ้านนะครับผมนี่ ก็ทำชุดช้างทีไรก็ไม่สบายทุกทีเลยนะครับผม
ทุ่มทุนสร้างเพื่อพ่อใหญ่ค่ะ
ครับ
พ่อใหญ่จะได้หล่อๆ
ทุ่มทุนมากครับ
อ้าว
กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาหลายเดือนครับผม
อุ้ย
ถ้าปกติก็เดือนหนึ่งก็จะเสร็จแล้วนี่ก็หลายเดือนอยู่ครับผม
พ่อใหญ่ค่ะอยากใส่มากค่ะ รู้นะคะโอ้โห อยากรอแล้วเดี๋ยวนะพ่อใหญ่เดี๋ยวนะ
นิ่งนิ่งนิ่งใหญ่
รอแล้วรอแล้ว พ่อใหญ่ ร่วมมือดีมากเลยค่ะเพราะว่าอยากหล่อ
ครับ อยากชูความหล่อนะครับผม
อ้าว
ความในชูนานแล้วอ๋อ
ส่วนผู้ข้างหูนี้ ก็เสร็จเหมือนกันนะคะแต่ว่า ใส่ดูแล้วไม่เข้ากับชุดนะคะ
เลยจะไปซื้อใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยว แม่ควานก็จะไปซื้อค่ะที่เป็น ขายตามร้านผ้าม่านค่ะก็จะมี ที่ห้อยข้างผ้าม่านค่ะก็ จะเข้ากับชุดแบบนี้ค่ะอันนี้
ครับ
คงจะไว้เปลี่ยน
จำลองไว้จำลอง
ชุดสีแดงของพ่อใหญ่ค่ะเพราะว่าก็เก่าแล้ว
ครับผม ครับ
นี่นะคะผู้ข้างหู เอาไว้เปลี่ยน
เป็นชุดเองครับผม
ชุดแดงนะคะของพ่อใหญ่
ก็จะมีชุดหมูสองอัน
ต่อไปก็จะเป็น
ปลอกงาของ
บอก
ปลอกงา
FC
งานนะคะ
ค่ะจาก FC นะคะที่ส่งมาให้พ่อใหญ่
ค่ะ
ครับจากคุณพินิจแก้วคงนะครับผม
วันนี้พ่อใหญ่แต่งองค์ทรงเครื่อง
ก็รอใส่ทีเดียวพร้อมกันเลยนะครับผม ได้ชมความหล่อกันแบบเต็มๆเลยครับ ทั้งชุด ตัวแล้วก็ชุดสลับงานะครับผม ชุดปลอกงา โอ้
โอ้
ถ้าดูข้างบนยังรอเลยนะครับผม
ขาพ่อใหญ่ละสิวันเลน
ครับ หล่อมากเลยครับปลอกงาก็หล่อครับ
โอ้เข้าชุดไหม
สุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลยครับ เป็นไงครับ FC
หล่อมากเลยพ่อใหญ่
หล่อไหมครับผมเพจของเราหล่อไหมครับวันนี้
หล่อมากเลยค่ะ
โอ้
เดินโชว์ความหล่อหน่อยสิคะพ่อใหญ่
หันโชว์ความหล่อให้พี่ชมนะครับ เอาดูข้างหน้าข้างหลังครับ
โชว์ข้างหลังด้วยพ่อใหญ่ข้างหลังด้วย
ข้างหลังครับ
นี่ข้างหลังค่ะข้างหลัง
ดูให้รอบตัวครับผมเฮ้ยมารอบตัวหน่อยพี่วนครับวน
โอ้วนค่ะโชว์หุ่นนายแบบหน่อย
คุณแน่นเด่นนะครับ เป็นไงพี่น้อง งามบ่ครับพี่น้องครับผมเว้นไหม เฮ้ยเนยเอ้ย เอ้ย
พ่อใหญ่อยากจะไปเที่ยวไปแห่งานแล้วได้ชุดใหม่ๆได้ชุดใหม่
ครับก็จะมีสองสีนะครับปลอกงาครับ มีสีน้ำเงินด้วยครับมัน อันนี้ก็ใส่ให้ทีชมเป็นสีเหลืองว่ะ
สีทองค่ะ
เนื้อสีทองครับ โอ้ยพักงาครับ
เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ
ฮะให้เมื่อยมือครับพักมือครับเห็นไหม FC
เนี่ยค่ะปลอกงาสวยๆค่ะ มาอยู่บนงาของพ่อใหญ่นี้สง่างามมากเลยพ่อใหญ่ เดี๋ยวจะใส่อีก คู่หนึ่งนะคะท่านส่งมาให้2คู่ค่ะ
ครับ
เอาตากล้องของเราไปไหนแล้วคะ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวแม่ควานจะเปลี่ยนปลอกงาให้พ่อใหญ่ก่อนนะคะนี่เป็นปลอกงาสีน้ำเงินค่ะโอ้สีน้ำเงินก็สวยพ่อใหญ่
สวยคนละแบบนะครับ อ๋อ
สีน้ำเงินก็สวยค่ะ โอ้หล่อมากเลยพ่อใหญ่ สีน้ำเงินก็สวยอีกแบบหนึ่งค่ะสีเหลืองทองก็ สวยค่ะโอ้สวยสวยพ่อใหญ่
ครับ
โอ้วันนี้พ่อใหญ่หล่อมากเลย
ไม่โลไม่ได้ครับในบ้านเขาลงทุนมากครับผม หลายเดือนครับผม โอ้ทักทาย FC ครับผมครับก่อนครับ
ก็อยากให้พ่อใหญ่ได้ใส่ชุดที่หล่อๆนะคะ
ครับที่ใครที่อยากได้ไปร่วมงานก็ติดต่อมาได้นะครับผม ทางช่องพลายทองเงินได้นะครับ
เห็นพ่อใหญ่ได้ใส่ชุดสวยๆก็ มีความสุขค่ะ มีความสุขมากค่ะ โอ้โหท่านี้หล่อเลยพ่อใหญ่ยกมือหน่อยค่ะ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย ดูหน่อยดู
โอ้ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ ให้ชมชุดใหม่ของพ่อใหญ่นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับยายดูดูนะ